สวัสดีครับท่านผู้ชมก็คลิปนี้นะครับเรามาพิเศษมากครับ เพราะว่าเรามากับ Xpander นะครับ เป็นตัวรุ่น
แล้ว
ใช่ครับ
ปรับโฉม แล้วก็ไหนๆมันเป็น MPV ใช่ไหมครับ ต้องเป็นรถที่สำหรับขนคนจำนวนมากแล้วขนของจำนวนเยอะนะครับ เราก็เลยรีวิวกันที สี่ คนเลยนะครับ อันนี้สดมากๆ เพราะว่าเราทำกิจกรรมทดสอบมาชุดนี้เป็นชุดที่สองใช่ไหมฮะตั้งแต่ทำมาเนี่ยผมยังไม่ได้ขับรถคันนี้เลยครับ
ค่ะ
ผมนั่งมาตลอดเลย นี่คือเป็น first impression จริงๆที่ขึ้นมาขับนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าเออ พอขับแล้วมันก็อีก feeling จริงๆเลย เป็นไงบ้างฮะ ตอนที่ขับเบื้องต้นถามความรู้สึกก่อน
เบื้องต้นสำหรับแอนนะคะ ความรู้สึกของ Xpander ในมุมของผู้หญิงนะ แอนรู้สึกว่าพวงมาลัยมันเบาดีใช้แล้วมันคล่องตัวนะคะ เหมาะกับการใช้งานในเมือง เวลาถอยเข้าซอยเข้าจอดหรือว่าอะไรที่แบบต้องการความคล่องตัวเยอะๆเนี่ยมันก็จะแบบตอบโจทย์มาก
ถ้าในมุมเบิร์ดอ่ะอันนี้มาในมุมของคนมีครอบครัวนะครับ ก็เบิร์ดมองว่าเป็นรถที่คุ้มค่าสำหรับรถที่จะเป็นรถเพียงตัวเลือกเพียงหนึ่งคันคันเดียวในบ้านนะครับ ก็สามารถตอบโจทย์ได้ทุกอย่างไปด้วยกันเป็นครอบครัวได้ทุกที่นะครับ ก็ด้วยพื้นที่ใช้สอยก็ค่อนข้างกว้างนะครับภายใน
อืม อืมตอนที่นั่งอ่ะรู้สึกว่าเออมันนั่งสบายใช่ป่ะเพราะเบิร์ดขับมาตลอดสองชุดใช่ไหมครับพอตัวเองมาขับเองรู้ว่าเฮ้ยจริงๆอ่ะเออคันเร่งมันต้องกดลึกนิดนึงนี่หว่า
ครับ
<laughs> มันถึงจะมันถึงจะเคลื่อนตัว แต่ว่ามันก็ไม่ได้อืดขนาดนั้นนะครับเพียงแต่ว่าเราต้องชินกับคันเร่งของมันนิดนึงแล้วพวงมาลัยมันก็มีน้ำหนัก คือมันไม่ได้สำหรับพี่มันไม่ได้เบาหวิวขนาดนั้นน่ะ
ตอนนี้เป็นตัว Minor Change นะครับมีการปรับในเรื่องของน้ำหนักให้เพิ่มขึ้นกว่าตัวตัวแรกด้วยครับเพราะว่า
อ่าโอเค
ตัวแรกอาจจะเบาเกินไปแต่นี้ปรับเรื่องของอัตราทดใหม่ครับ
ทีนี้ที่เปลี่ยนไปจากตัวก่อนหน้านี้มีอะไรบ้างอ่ะรู้แล้วว่าถ้าดีไซน์คือด้านหน้าทั้งหมดถูกไหมครับ
ครับผม
ๆค่ะ
ด้านหน้าเปลี่ยนใหม่หมด ไฟท้ายเปลี่ยนถูกไหมแล้วก็รู้สึกว่าไอ้ด้านข้างอ่ะตรงไอ้อะไรนะสเกิร์ตด้านข้างก็เปลี่ยนใช่ไหมครับ
โอเคครับ ครับ
และอะไรอีกมีอะไรอีก
ground clearance สูงขึ้น
อา ground clearance สูงขึ้นอะไรอีกครับ
เป็นแม็ก
เปลี่ยนแม็กด้วย
ขนาดล้อแม็กใหญ่ขึ้นจาก
ค่ะ
อ่าแล้ว
สิบหก เป็น สิบเจ็ด ครับ
อ่าฮะ
แล้วก็โช้คปรับใหม่ก็คือตัวกระบอกโช้คจะมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นนะครับ
อืม
ก็เคลมว่าเทียบเท่ากับตัวในตัวปาเจโร่เลยนะครับ
อ่าโอเค
ก็ทำให้ลึกมากขึ้นนะครับ
อ่ามิน่านั่งสบายเชียว
ครับ
แล้วก็ภายในภายในก็คือด้านตรงกลางใช่ไหมคอนโซลกลางที่อ่า
อ่าเห็นชัดๆเลยก็จะเป็นจอตรงกลางที่จะมีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ จากเดิมที่เป็น แปด นิ้วเนี่ย ตอนนี้ขยับมาเป็น สิบจุดหนึ่ง นิ้วเลยครับ
อืม
อืมสิบจุดหนึ่ง นิ้วเออแล้วก็ที่ชอบ
ครับ
ใหญ่เนาะ
ก็ตามมาตรฐานแล้วก็คือมี Apple CarPlay Android Auto แล้วสามารถเสียบสายได้ทันทีเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ใช่
อืม แล้วก็มีอะไรนะ ที่เพิ่มฟังก์ชันก็พวก Auto Hold ใช่ไหมเบรกไฟฟ้า
ใช่ค่ะ
อ่า ถูกครับ
แล้วก็เรื่องเกียร์ ซี วี ที ที่เพิ่มมา
ใช่
ใช่ครับ
โอเค
แล้วก็แอร์จะเป็นแอร์ดิจิตอลแล้ว
อ่าเป็นดิจิตอลแล้วด้วยอ่า
ใช่ครับ
อืม
แต่ยังไม่ออโต้แต่เป็นดิจิตอล
ไม่อ่า ใช่ครับ
ส่วนตัวนะครับ ตอนนี้ขับสักพักอ่ะ ก็มีความรู้สึกว่าถ้าวิ่งแบบเนี้ยถนนแบบชิวๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันก็โอเคนะพอมันเกียร์คือมันทำให้เรานึกถึงว่าเวลารถเขาเอาเกียร์ ซี วี ที มาใส่วัตถุประสงค์เขามาเอาทำมาเพื่ออะไร ก็คิดว่าเขาคงไม่ได้ให้เราไปหวดนะครับคือหลายๆท่านที่ดูคลิปของเราอาจจะเห็นว่าโหเราเล่นแต่รถแรงๆ <laughs> เล่นแต่ทำท่าประหลาดๆนะครับพอมารีวิวอย่างเงี้ยมันก็ต้องเปรียบเทียบกับลักษณะของรถแบบเนี้ย
ใช่
ว่าเขาว่าทำมาเพื่ออะไรนะส่วนตัวพี่มองว่ามันก็เหมาะตามสิ่งที่มันควรจะเป็นอยู่แล้ว จุดเด่นที่ทุกคนสัมผัสถามเลยว่าสิ่งที่ชอบอ่ะมีอะไรบ้างในรถคันนี้อ่า
สิ่งที่ชอบของแอนก็นั่นแหละเรื่องพวงมาลัยแล้วก็เป็นผู้หญิงก็จะขนของเยอะ
อ่า อืม
โอ้โหบ้าสมบัติค่ะเอาทุกอย่างไปหมด
อ่าขนได้หมดทุกอย่าง
เออขนได้หมดทุกอย่างแล้วก็คล่องตัว
อืม
ขับสนุก
อืม
วิเบิร์ดล่ะ
ของเบิร์ดเบิร์ดเพิ่งมานั่งข้างหลังตอนนี้เป็นครั้งแรกครับก็ถือว่าเป็นจุดที่ชอบของเบิร์ดเลยเพราะว่าข้างหลังกว้างกว่าที่คิดเยอะมากนั่งสบาย
อืม
นะครับตอนแรกคิดว่ามันจะเอออาจจะแคบกว่านี้แต่ว่าพอนั่งแล้วเนี่ยนั่งสบายมากระยะขาเหลือเยอะมากครับ
โอ้ระยะขาเลย
อืม
legroom เยอะมาก
เยอะ
อืม
ครับ
อ่ะ
แล้วอาแจนบ้างอ่ะแจนนั่งข้างหลัง
แจน
สำหรับใจจันคิดว่ารถมันน่ารักดีอ่ะมันเหมาะกับผู้หญิงเหมาะกับครอบครัวเล็กๆเนาะที่จะขับไปแบบใกล้ๆไม่ต้องออกไปไกลมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะจันรู้สึกว่าน่ารักดีกระทัดรัดดีค่ะ
อืมเขาบอกชัดเจนเลยนะครับว่ามิตซูบิชิก็เน้นเรื่องของดีไซน์
ครับ
เลยนะคือบอกว่าดีไซน์ความล้ำสมัยของมันเนี่ยมันก็คือเป็นจุดเด่นของรถคันนี้นะครับแล้วส่วนตัวเนี่ยตอนนี้ขับบอกเลยว่าโอเคถ้าเราวิ่งความเร็วตามกฎหมายกำหนดอ่ะคือรถมันเพียงพอกับการใช้งานจุดเด่นอันนึงเลยนะที่รู้สึกว่ามันโดดเด่นนะครับนอกจากเรื่องของดีไซน์แล้วคือเรื่องความเงียบของห้องโดยสารยังรู้สึกว่าเออรถคันนี้มันเงียบแล้วก็มีความรู้สึกช่วงล่างอ่ะถ้า speed การใช้งานนะแปดสิบร้อยถือว่าโอเคเลยอ่ะก็คือกระบอกใหญ่ก็รู้สึกได้ว่าเออที่มันปรับขึ้นมามันเป็นจริงแล้วนั่งข้างหลังเป็นไงเมาบ้างไหมหรือยัง
อ่า ไม่เมานะครับมัน
ไม่ค่ะ
มันจังหวะตัวโช้คท้ายเนี่ยมันไม่ได้ดีดไม่ได้กระด้างเลยครับนั่งแล้วรู้สึกนุ่มสบายครับ
อืมเพราะว่าจริง
คือผิดผิดคาดกว่าที่คิดตอนแรกคิดว่ามันจะแบบจะเด้งหรือกระด้างกว่านี้พอนั่งปุ๊บรู้สึกว่ามันมีความนุ่มนั่งสบาย
อ่า แล้วแจนอ่ะถ้านั่งข้างหลังเป็นไง
ดีค่ะรู้สึกค่าแต่ที่อย่างที่พี่เบิร์ดพูดเลยเพราะว่ารู้สึกว่ามันนิ่มกว่าแล้วมันก็เงียบกว่าที่คิดเยอะมากจริง
ใช่ ใช่
อืมแล้วถ้าสมมุติว่าให้เลือกได้ว่าอยากจะเพิ่มอะไรในรถคันนี้จะเพิ่มอะไรบ้างครับ
แอนก่อนนะ
อ่า
เอ่อเนื่องจากแอนเป็นคนที่อาจจะเท้าหนักนิดนึงเออก็อยากใจอ่ะอยากได้ให้แบบเป็นอ่ะพันห้าเทอร์โบหรือว่าแบบแรงม้าเพิ่มขึ้น
อ่าอ่าอยากให้มันแรงกว่านี้อีกนิดนึง
อะไรแบบนี้เออใช่
อ่า
ค่ะ
ครับ
เรื่องภายในอะไรเงี้ยทุกอย่างโอเคหมดแล้ว
อ่าแล้วพี่เบิร์ดนะครับพี่เบิร์ดว่าไง
อ่ะส่วนตัวเบิร์ดบอกว่าเครื่องยนต์ก็ก็ถือว่าโอเคเพียงพอกับขนาดตัวของรถนะครับก็อาจจะไม่เร่งแซงได้แบบกระทันหันเหมือนรถสปอร์ตแต่ว่าถ้ามีการกะระยะหรือว่าจังหวะจะเร่งแซงดีๆก็เครื่องยนต์คันนี้ก็ถือว่าเพียงพอครับแต่ว่าสิ่งที่เบิร์ดอยากจะเพิ่มเลยคือในเรื่องของตัวไฟหน้า
อืม
จริงๆเรื่องของไฟท้ายไฟเลี้ยวต่างๆเนี่ยมันเป็น แอล อี ดี หมดแล้วนะครับแล้วก็ถ้าไฟหน้าเนี่ยเป็น แอล อี ดี เพิ่มเข้ามาเนี่ยมันก็จะเข้าทั้งชุดทั้งคันก็คือจะเพื่อทัศนวิสัยที่ดีในยามค่ำคืนนะครับแต่ว่าตัวจริงๆตอนนี้เป็นฮาโลเจนแต่ก็ถือว่าโอเคนะครับไม่ได้นั่นก็คือยังมีความคมชัดอยู่แต่ว่าถ้าเป็น แอล อี ดี เนี่ยก็จะดียิ่งขึ้นไปอีกครับ
อ่ะแจนอยากได้อะไรเพิ่มครับในรถคันนี้
สำหรับแจนแจนอาจจะเป็นเด็กรุ่นใหม่เนอะแอบอยากได้ความสะดวกสบายเพิ่มสักเล็กน้อยอย่างเช่นพวกเบาะไฟฟ้าสักนิดสักหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ่าแบบคนขับใช่ไหมเป็น
ค่ะเพื่อ
ใช
ใช่อำนว่ยความสะดวกให้เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เบาะไฟฟ้าใช่ไหมอ่าเออเออเออ เออสองอันที่จริงคิดเหมือนกันคือเรื่องไฟหน้าเพราะว่าอย่างหนึ่งที่อันนี้เป็นความส่วนตัวพี่อาจจะเป็นเพราะอายุนะครับชอบลืมเปิดไฟ
อ่า
แล้วพอ
อืม
การที่มีไฟหน้า แอล อี ดี มันก็น่าจะมาฟังก์ชันไฟออโต้ใช่ไหม
ใช่ครับ
มันก็อาจจะทำให้แบบเออสะดวกขึ้นอีกหน่อยแล้วก็คิดเหมือนกันคือเบาะคนขับอะฝั่งคนขับถ้าเป็นไฟฟ้ามันก็จะแจ๋วขึ้นมาอีกนิดนึงแต่ก็อาจจะเป็นเรื่องแท็กติกนะเรื่องราคาว่าเราก็ไม่รู้ว่า
อ่าอาจจะเป็นเรื่องของราคาครับ
สุดท้ายจะเป็นราคาเพราะอาจจะพยายามให้ราคามันจับต้องง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อันนี้ก็ต้องดูกันต่อไปว่าว่าราคาจะออกมาจริงๆเท่าไหร่นะครับ ก็ต้องบอกนะครับว่าที่บอกรถเราหนึ่งร้อยห้าแรงม้าใช่ไหมครับแรงบิดหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดนิวตันเมตรใช่ปะ
ค่ะ อืมใช่
ก็เป็น เกียร์ ซี วี ที อันนี้เราก็คือลองเลยนะครับว่าสมรรถนะจริงๆถ้าเกิดเราไปเที่ยวต่างจังหวัดผู้ใหญ่นั่งสี่คนขนของเต็มเป็นยังไงครับสิ่งที่ เรารู้สึกได้เป็นไงมั่ง ของพี่นะความรู้สึกส่วนตัวก็คือว่าเวลาขับอ่ะ มันก็จะมีความรู้สึกว่าหน่วงนิดนึงแต่คือไม่ใช่ว่ามันมันช้านะแต่เพียงแต่ว่าเราก็มีความคาดหวังว่าเออมันน่าจะพลื้กว่านี้อีกนิดนึงเออมันหายไปนิดนึงอาจจะเป็นว่าเรานั่งเยอะกันจริงๆคนอื่นว่าไงฮะ
อ่าครับ
ตอนนี้ขับ
ก็จริงๆก็เห็นด้วยนะเพราะว่า คือนั่งสี่คนบวกของสัมภาระข้างหลังอีกถ้าเปรียบเทียบก็อาจจะเหมือนคนนั่งอีกสองคนนะครับผู้โดยสารจะทำให้น้ำหนักรถของเราอะค่อนข้างเยอะนะครับจังหวะการเร่งแซงหรือว่าการขับเนี่ย จังหวะคันเร่งอาจจะต้องใช้เยอะมากกว่าปกตินิดหน่อยนะครับ
ของแอนก็เหมือนกันค่ะถ้าเกิดจะเร่งเร่งแซงก็ต้องกดหนักหน่อย
อืม ก็คือมันแบบพอดีพอดีนะรถมันทำมาแบบพอดีกับการใช้งานเลยอ่ะ
ใช่ครับ
ใช่
เออไม่มากเกินไปไม่น้อยไปคือพอดีไปเลย ครับ
แต่ถ้าเกิดใช้ในชีวิตประจำวันทุกวันแอนว่าโอเคแล้วนะ
ถ้าวิ่งในเมืองใช่ไหมเออถ้าวิ่งในเมืองนั่งสองสามคนอ่ะชิวๆอยู่แล้ว
ใช่ใช่ ใช่
โอเคครับก็นอกจากความกว้างในห้องโดยสารแล้วก็เก็บของได้เยอะแล้วเนี่ยอันนึงที่พี่เจอแล้วก็น่าสนใจมากคือจุดวางแก้วน้ำมันเยอะมากอ่ะ
ใช่
ข้างประตูเนี่ยได้โอ้โหคือคือไม่มีทางหิวน้ำแน่นอนนะครับนั่งรถคันนี้ข้างหลังเป็นไงบ้างจุดวาง
ข้างหลัง ตรงประตูนะครับเฉพาะประตูนะเก็บได้สามขวดครับ
อ่ะข้างหน้าก็สาม
โอ้โห อันนี้ก็สามอ่ะ
สามช่องเลยครับ
อ่ะ
แล้วมีที่พับ
ข้าง
อ่ะ
แขนได้ไหม
หลังมีช่องมีอะไร
มีตรงที่พับแขนอีกครับ
เนี่ย
เต็มไปหมดเลยค่ะ
เออ
แล้วก็ตรงเนี้ยค่ะด้านหน้าตรงคอนโซลด้านหน้าตรงเนี้ยมันก็จะมีเป็นแบบเหมือนเป็นช่องให้เก็บของ
เดี๋ยว
เออ
เอออ่ะ
ได้
คือมันเป็น เอ็ม พี วีจริงๆอ่ะคือไว้สำหรับเก็บถนัดรูไหนถนัดถนัดช่องไหนก็วางตรงนั้นเลย
นี่
มีที่เท้าแขนอีกสองช่องนะครับ
โอ้โห
ข้างหลังก็สามารถ
คือ
ไม่มีหิวแน่นอน
มองไปข้างหลังได้
เออไม่ รับรองไม่หิวน้ำแน่นอนอ่ะคือไม่มีทางใครถ้าบริษัทว่าอดน้ำนี่แสดงว่ามีปัญหาแล้ว
ขนาดเอาลงยังดูกว้างเลยนะ
น้ำเปล่าชากาแฟนมลูกได้หมดเลยครับ
แล้วมีแบบช่องใส่กุญแจด้วย
อืมเออนี่นี่เขาบอกตรงนี้มันมีที่ใส่ทิชชู่ใช่ไหม
มากเลย
ได้
เออที่พักแขนมันมีที่ใส่ทิชชู่เออ
อ๋อเนี่ยเออข้างในนี้ตรงนี้เอา
อ่
โห
ไว้ใส่ทิช
า
เยอะมากเลยอ่ะ
ชู่
จริง
ใช่
ก็นี่ไงคือมันคือรถใช้งานอ่ะเราพวกเราอาจจะชินรถ
ที่ชาร์จ
performance ไง
ฮะ
เออแต่นี่คือมันคือรถใช้งานอ่ะมันต้องแบบนี้คือใส่ของได้เยอะมากๆแล้วก็ เพียงพอกับการใช้งานเหมือนมนุษย์ปกติไม่ใช่มนุษย์เถื่อนอย่างพวกเราใช่ไหม
คนเถื่อนก็มา
เออ ครับและนี่ก็คือเรื่องราวของเจ้า Xpander ตัว Facelift นะครับ ก็รีวิวเป็นกลุ่มครั้งแรกนะครับ ถ้าท่านมีคอมเมนต์อะไรสามารถเขียนมาด้านล่างได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เราด้วยนะครับ แล้วก็ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ